ว่าวหมาตัวใดพะนะโอ้ย
บอกมาทางนี้
ตกมาทางนี้ละแม่นคุณคุณตกมาทางนี้ละว้าวน่ะ
กระไดเนาะ
เอ้า เงื่อนคนตัวนั้น
เอามันมีเงินคนเด้
ไม่ไง
ไปเติมน้ำมันก่อน
ไม่ไง
ไม่ยังล่ะฮะนี่
เจ้านั่นละ
คอยตี
แม่น
ไม่ยังล่ะ
เห็นบ่าวว่าข่อยตกมาทางนี้บ่
เปล่า
แม่น
ห่วย
บ่สีแดงๆดอกตกมาทางนี้ล่ะเห็นบ่
ได้ยินว่าอีแก้วเก็บได้เด้ล่ะ
มาแล้ว
เอ้า หุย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 นี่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 
แล้วนี่แล้วนี่
ตัวขาดซะเนาะ
เห็นบ่าวแล้วพระโอรสพระโอรสพระเจ้าค่ะเห็นบ่าวแล้ว
นี่เนี่ยนี่ ว่าเด็กกับท่านอามัด
เห็นบ่าวแล้วพระเจ้าค่ะ
อยู่ไสล่ะ
นี่นี่พระองค์ยกกับผู้สาว
ฮะ
ผู้สาว
ผู้สาววันที่
ทรงคือจังสีเป็นเมียฝรั่งนี่ล่ะ
อุ้ย บ่าวห่อแขวเลยแดงคือเลย
หมูแดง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 อดีตเดียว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 
อัน
เดียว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 
ต้องเหลี่ยมยกยก
ผู้สาว
ไอเอิญ
ผู้สาว
อาจารย์
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยอามัดอามัดอามัดพี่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 
ตัวยังพระองค์
โอ้ยหยุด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 
เฮ้ยตัวยังที่เป็นตาญาติแท้
ผี ผี
เฮ้ยมึงเจ้าเล่นเห็นหยัง
และนี่ผีกระซื้อลง
ฮะอยู่ใส่มีกระสือดองอ่ะ
นี่
นี่
อยู่ใส่
นี่
นี่
โอ้ยสร้างโมโหจักหยังเนาะ
ไม่ยังล่ะ
พี่น้องยโสธรเนี่ยเขาซากันวัดบ้านวัดเมือง เขามาที่นี่แหละเงากระปู
เฮ
โอ้ย
้ ยจะเป็นว่าอายปากเราคือ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเป็นตามาถึงของเนาะจะเป็นจะเป็นดูผี
ดูถูก
เฮ้ยผู้หายครับนี่ผมจะไปอยู่ไก่พระเจ้าค่ะ
อุ้ยท่านอามาท่านอามา
พระองค์
มาจากไหนพระองค์
นี่บ่ฮะ
ไทยยโสเขาสาเขาลือกันนะมาจากไหนล่ะสาวาว่า
สว่างเลยพระองค์ ว่า
ว่าอีนางนามามันไหนมันคือหมาแต่ว่าคือหมาอีพระองค์
แม่ อุ้ยนาเกลียดนาปวดซะเหลือเกินพระองค์
ไม่เป็นตาย่านครับโอ้ย
ปฏิโททั้งกนามา
เออ
ต้องคำคนามา
เออ
เห็นว่ามันนามาแบบนี้เด้อ
เป็นหยัง
มีมันใหญ่อยู่นะสิเบิ่งบ่
เว้ ยไปไป
เบิ่งดักเบิ่งดัก
ไป
มาพี่มาพี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย สั่งมาหัวสักลงหันเนาะ
ห่วย คือสุกแห้งแท้
สุกค่อยๆได้เหรอ
ตุกคอยหนึ่ง
ไปคักเถอะ
อืม
เกือบแม่นได้แทนถอนแถวโดยอัตโนมัติ
มานี่
จ้า
เอาว่าเอาขึ้นมาป่ะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้มันเป็นว่าวแก้วแม่
เฮ้ยจะมาขี่ตัว
เฮ้ย แก้วเป็นคนเก็บได้ มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
เฮ้ย
ของแก้วจังได
สังว่าอย่างข้อขาดแท้
อันนี้บ้าวเขาเนี่ยเนี่ย
เจ้าเป็นผู้ใด เจ้าเป็นผู้ใดฮะ ฮะ จะมาดูว่าเจ้าของ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยฮะไก่ครับเนาะ
นี่ฟังไปอีนั่งหนามาเลย
จ้ะ
เรานี่
ใครล่ะ
คือพระโอรสปิ่นทอง
เป็นไงพวกเจ้าเตรียมตัวข้อขาดได้เลย
ทำความเคารพอยู่นี่
เออ
พ่อรถปินทอง
เรื่องจำจีตำจีสูงเลยเจ้า
อ่ะพ่อรถปินทองพวกมันชักบ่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 
โอ้ย
โอ้ย ฮักไก่ครับ
จ้าไหมล่ะพ่อสิค่ะผู้มักแลนเว้าวโอ้
เฮ้ย อืม
พ่อรถปินทอง
มันอย่างข้อขาด
บ่มักแอนว้าวแต่ว่าบ่คำพิคะเสด็จพี่ แล้วรอจังสีไปขี่ใส่หน้าให้จักก่อนเลยเด้อ
เสียใจ
เอามันยังล่ะ
เขาบริขี่เป็นก้อน
เอาขี่เป็นยังสนะ
<laughs> ขี่เป็นน้ำ
โอ้ย
เอาขี่แตกตัวสนะ
เป็นฟรีกูบ่ฟังอยู่
อุ้ย
องค์
แล้วรอจังสีอันนั้นไงบ่
เอาเอามาองค์
อหย่างละอันนั้น
อุ้ยอันนั้นละไงบ่
โอ้ บ่เลี้ยงหัวใจนี่บ่ ใหญ่ซ้ำแขนทีแล้ว
หัวใจอย่างไง
หัวใจพระองค์ ใหญ่ซ้ำแขน
หัวใจเพราะอารมณ์ส่งบังขลามไงต้องแขน
แม่ อยากเห็นหัวใจช่องบางขลามนี่
โอ้ย
และในตอนนี้
ตอนไหนแก้ว
ตอนนี้ละจะมันชอบและในหัวใจอีแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผ
ถึกตีนมัน
แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแกงแก้วสิลองเด้อเสแสง ทั้งหัวแข็งบ่ยอมอ่อ
เสด็จขึ้นบ่วาวบ่เนี่ย
น ต้องรับปากสะก่อนเด้อ
จะได้ง่าย รับไปยังอีก
เอาต้องรับปากสะก่อนตามคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกส่งคืนบ่ตกต้องที่ทิ่มเบ้าดอกใส่เพิ่นอยากยาม
เฮ้ย เอามาเอามาเอามา
แห่ทาง
เฮ้ยแก้วโอ้ย
เอ้
โอ้ย ซอยกันแน่
ย
ซอยกันพาด้วย
มาเสือลองบ่เป็นหยังอย่าย่างใจอีนางแก้ว ฮะแล้ว
แก้ว
ยังอีก
อย่าได้เว้าขึ้นต้องให้คำมั่นสัญญาลาปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ ภาษาให้คำมั่นสัญญาซื่อๆเรานี่เป็นกษัตริย์
บ่
ตัดแล้วบ่มีคืนคำแน่นอน
อีลีบอกพระองค์
นี่นั่งหนามาเหิน
ฮะ
เจ้าอยากได้หยังบอกเขามา ในโลกนี้เขาหายเจ้าได้เบิดสุอย่างเลยมาเหิน
ได้อีลีบอก
ได้
พระองค์กษัตริย์อันขึ้นจังสี่ดอกแก้วอยากจะให้พระองค์เนี่ยให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนั้นได้บ่พี่คะ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่สามหาวซะเหลือเกินเฮ้ย
แล้วไม่อยากถือทหารแท้
นี่บอกเอาของเจ้านั่น เฮ้ยศักดิ์ศรีตั้มนี้สูงอีดีวะ โอ้ย
สนุนหามึงมาวันนี้
ตำรวจมาตั้งไหน
ซอรอเซเลยฮะ
มาจับเลยนี่
โอ้ยตำรวจมาใส่บ่เนี่ย
ลุกขึ้นมา
เออ
เดี๋ยวอีหลามา
ฮะ
แล้ว
มึงเนี่ย
ตำรวจมา
มึงลงฉากมาบักเนี่ยกูถามก่อน
เอา
ตำรวจมาจับอีแก้วอ่ะ
โอ้ยเนาะ
ตำรวจจะไหนมาขึ้นกบเนี่ย ตำรวจนี่ก็ขี่เขียนตะปานเลยละ
บ่เป็นอาจารย์คนเดียวได้ดอกแบบบอกให้มันไปดูแลเจ้าของก่อน
โอ้ย กับกับเป็นตาย่านโอ้ยตำรวจจะได้
ออกมาซ้ำนี่บ่
โอ้
จังไหนเอาเขียนจะหน้ามาเป็นตำรวจ
มันอย่างมาแย่งซีนสมีบ่บัดเนอะ
ออกมาซ้ำนี่บ่
โอ้ย
ออกมาทางนี้แล้วก็เข้าไป
ศูนย์นี่แม่
เอ้าน่ะเริ่มไหมเตะปากไหมเตะปากไหม
ฮะ
ด่าไหมด่าไหม
เอาห้าสี่สามสอง
โอ้ย โอ้ยแก้วแก้วเอาลงแม่อีหามึง ได้บักแต่ออกเห็นไหม
จะใช้ได้บอกแต่
นั่น
มันบ่แม่นได้บอกแต่
โอ้ย
มันเป็นอย่างอีกแล้วเนี่ย
มันบ่แม่นได้บอกแต่
โอ้ยเอาละ
ซอยแก้วแม่มันคืออีปิงอีปิงมันจับอยู่ตรงนี้นะดังเย็นเป็ดนะ
โอ้ย
โอ้ยมันมาเป็นปิงอีหามึง
หยุด
ไม่ยังล่ะ
สต็อปหุบปาก
มันมาท่านได้ฮอด
ยัง
อีหลามา มึงฟังกูเดี๋ยวนี้
จ้า
มึงอย่าเบิ่งหน้ากูเดี๋ยวนี้
เหลียวเบิ้งอยู่ตอนนี้
มึงเนี่ย
แควตั้งแต่ตำรวจยังเขามาแล้ว
เคยตักน้ำใส่กะโหลก
ฮะ
ชะโงกหลวงเอาบ่ฮะ
ไปจับตำรวจว่าหันมาต้มเต็ม
โอ้ย ยายตักเถอะแต่ละมือกะตักเบิ้งอยู่แล้วยายตักรูปแบบนั้นมันหลอนเจ้าของ
โอ้ย
เฮ้ย
กูเปรียบเปยคำเปรียบเปย
มันหนาวปะนี่นะบ่มีผู้ใดอาบน้ำดอกมีแต่คนสกปรกละอาบน้ำ
สอรอใส่เลยเถียงคำมาตกฝ่า
เอาแล้ว
มึงบอกจังเสีย
บอกจังสิ
มึงไม่อยากมาข้อขาดดิฮะ
โอ้ย คำก็สุกสองคำกะดากะลองเบิ่งที่ละพระองค์ ระวังคอยแก้มขาดก็ว่าพระองค์ขาดอันนั้นมันสิการฟันกันที่เกี่ยวกับว่ามัน
โอ้ย
โอ้ยเอามาเอามา
โอ้ย
โอ้ย
พระองค์พระเจ้าค่ะ ย่องเอาอีหลาคนงามไปยังสันไหนจะไปจะไปด่ามันหรือเปล่า
ย่องจังไหนกับเบิ้งหนามันในที่ล่ะ
โอ้ยอดเอาพระองค์ตัวไว้แม่ย่องเอา
บอกย่องย่องเอาบ่
เร็วเร็ว เร็วพระองค์
อีอีผู้ให้
โอ้ย จะเป็นบ่ได้หนังสือครับพระองค์นี่ก็ได้
ฮะตัวตัวตัว
บอกว่าโยงโยง
โอ้ยน้อง
โยงอดเอาพระองค์เร็วๆเอาสิขาไปแล้ว
บอกให้ได้ยินน้ำแน่
หลาคนงาม
เออ
โอ้
โอ้ย นี่กระจาคักจ้า
คนที่ลุกเลย เอาละ
เอาละ
เราเนี่ย ตกลง ตามคำที่เจ้าขอก็ได้
อีนี่มาพง
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
ฟังเด้อ
จ้า
วันที่สามสิบ
เออ
กุมภา
สามสิบแม่สามสิบกุมภา
มันบ่มีเดี๋ยวสามสิบกุมภามันมีบ่มันบ่มีเลยแม่มันมี
สิมาครับ
สามสิบกุมภา
บ่สามสิบพระองค์
แมน
มันบ่มีเดี๋ยวพระองค์พระองค์
อยากกันยังบ้านผัว
ไป
ตกลงดิคะ
ตกลงป่ะ
เออ แม่ แกดีผัวแล้ว ดีผัวแล้ว
สามสิบกุมภา
ใส่
ไปแม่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  มาเป็นพยานใจกันนะแม่เด้อ จ้า อามาทหาร
เออ
ได้ยินมาทุกคนหรือไม่เนาะ
แม่น
ทำความเคารพพระเสกีเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เขาไม่เห็นผี เขาไม่เห็นผีเดี๋ยวนี้มกรากุมภามีนาเมษา
พอท่านได้เป็นอยู่ จะเป็นตัวมันอยาก
มกรากุมภามีนาเมษา
เท่าแน่ เอาละ เอาเอาขึ้นมาบ่เนี่ยตกลงแล้ว
เออหอมแก้มแก้วได้บาทหนึ่งก่อน
อุ้ยอย่ามาหอมแก้มต่ออุ้ย
พระองค์หอมเลย
หอมจังไหน
ถ้าเกิดว่าหอมเลยพระองค์
โอ้ยพระองค์กับบ่หอมบ่ได้แน่นอน โอ้ยเศร้าแน่ เสียหอมไม่ดีบอก
เอาบ่หอมก็บ่ให้ได้ล่ะ
ถามพี่น้องเบิ่งก่อน
ได้
ไปเร็วๆ
ถามอีแม่เบิ่งก่อนแม่จ๋า ให้พ่อรักมิลิน
อินทองอินทอง
พ่อ พ่อรักพี่น้องหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆด้วยจ้า
ไม่มีแก้วเพื่อนตัวนี้
อุ้ย พี่น้องอีแก้วบ่นี่เนี่ย
บ่คิดเลย
บ่คิดหยัง
บ่คิดว่าพี่น้องยโสธรสิมักพี่บาทแบบนี้
อ้าว ข้าเจ้ามาของแปลกเนาะ
โอ้ยน้อง
เอาเอา
โอ้ยเนาะจะมาแก่แล้วเถอะ
โอ้ย
หอมแม่หอมแม่หอมแม่
พระองค์อดทาเอาพระองค์
หิวว่าสันฮะ
อดอดเอาอดเอาพระองค์
เอาเนาะ
แม่นสิบ่ได้คืนได้พระองค์
นับให้เนี่ย
หนึ่ง
โอ้ยหางกับแจกกันจะเขียบตากู
สอง สาม
เอ้ย
จะกล้าหอมอีแม่เอ้ย
โอ้ยว้าวว้าว
โอ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงพระองค์หอมแล้วรู้สึกยังไง
หอมหอมได้อามา
หอมแบบไหนพระองค์
หอมขึ้น
ผู้บ่าวหอมแก้ม
นี่อามาอามา ทั้งที่หูว่าวันที่สามสิบกุมภาเนี่ย
ไม่มีอยู่จริง
และซ้ำตัวคนหน้ามาสิยากหาดอกมันยัง มันบ่สมเวียงวังเบิ่งคือนอพี่บ้า อย่ามาสุข ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อ โอ้ยไม่ยังอีกไป
ฝัน
มึงได้ตัวไหนบอกพี่น้องก่อนนะ
ฝันเอา
ได้ตัวไหน
ฮะ
ได้ตัวไหน
ไอ้ที่หา
แน่ ฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจโอ้ยน้อเอา เอาน้ำแน่
ไปฝันก่อนจะเฝ้าไป
เอาน้ำแน่
นี่เด้สิฝันฝันเอาเงินนี่เด้
บ่ให้โดนอีกแก้วมึง
แม่
ขอบคุณครับ